ขณะนี้ผมเดินอยู่ที่ถนนสายหนึ่งนะครับ และข้างหน้ามันเป็นทางแยก <coughs> นี่ครับ มันเป็นทางแยกที่เราจะต้องเลือกเอา ป้ายนี้จะบอกว่าเป็น ถนน ผู้รู้ ถนนโรงเรียนผู้รู้ ดังนั้นผมขอแนะนำให้ท่าน นะเลี้ยวไปทางนี้ อย่าไปเส้นทางที่เราจะเดินต่อไป ให้เดินต่อไปนี่คือเส้นทางที่เราต้องไปเลือกตั้ง แล้วก็ อยู่ในระบบเก่า กลไกรัฐเก่าเน่าๆเฟะๆเละเทะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าเดินต่อไป เราต้อง ไปเส้นทางใหม่ เป็นเส้นทางของ ถนนผู้รู้นั่นเองนะครับ ไปโรงเรียนผู้รู้นั่นเอง ซึ่งโรงเรียนผู้รู้นี่ก็คือโรงเรียนของผมนี่แหละครับ ท่านเข้าเรียนรู้ นะฮะ เข้าเรียนรู้ สักอาทิตย์หนึ่ง4 วัน ก็ตีว่าอาทิตย์หนึ่งอะนะ ถ้าหัวสมองเร็วก็4 วันนะครับ นะฮะ ถนนนี้ อาจจะดูไม่สวยเป็นถนนชนบทก็จริงแต่ว่า นำไปสู่องค์ความรู้เป็นโสดาบันธิปไตยนั่นเองนะครับ นะก็สู่ ถนนโรงเรียนผู้รู้ผู้รู้ในที่นี้หมายว่าท่านจะเป็น โสดาบันธิปไตย ก็คือเป็นผู้ที่ปกครองประเทศด้วยตัวของท่านเอง นะโดยไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองแล้ว นะ เราก็จะ เข้าสู่ถนนของผู้รู้ นะฮะ เชิญท่านมา เข้าสู่ถนนของผู้รู้เพื่อจะเป็นโสดาบันธิปไตยนะที่ท่านปกครองประเทศด้วยตัวของท่านเอง ซึ่งมีระบบระบอบมารองรับให้ปกครองได้นะถนนสายนี้นะ ก็หวังว่าคงเข้าใจความหมายที่ผมพยายามมาสื่อนะฮะ ก็หมายความว่า ตอนนี้ท่านไม่ต้องไป เลือกตั้งหรอกครับ ท่านเลือกไปมันก็อยู่ในกลไกเดิมอ่ะ ไม่แปรเปลี่ยนอะไร เราหยุดกันได้แล้วหยุดที่จะไปเลือกตั้งได้แล้ว ประกาศตัวประกาศตนเลย ผมเป็นโสดาบันธิปไตยไม่ต้องไปทำอีกแล้วผมปกครองตนเองได้เลย เพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะเรียนรู้เป็นโสดาบันธิปไตยท่านก็ต้องเข้าสู่ถนน ผู้รู้ก่อนนะ ถนนโรงเรียนผู้รู้ เรียนเป็นโสดาบันธิปไตยนะเรียนเป็นโสดาบันธิปไตยนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะปกครองประเทศเองและมีทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้าน นะ ทีนี้ก็ต้องแจ้งไปยังทุกๆบ้านทุกหลังนะ เพื่อที่จะให้เจ้าบ้านนะบอกกับลูกบ้านว่าเฮ้ยเราต้องเรียนรู้กันละต้องศึกษากันละ เราต้องกำจัดประเทศไทยตัวปลอมออกไปละเลิกใช้บริการประเทศไทยทุกวันทุกวันนี้ มันเป็นกลไกรัฐที่ผิดเพี้ยนไม่ใช้ต่อไปไม่สืบสานต่อไป ไม่รักษามันอีกแล้วกำจัดให้มันประกาศให้มันสิ้นสุดจบยุคไปนะ ทีนี้ก่อนที่ท่านจะรู้เข้าใจว่าทำเป็นยังไงท่านก็ต้องเข้าดูคลิปผม ดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยอ่ะ ซึ่งมันใช้เวลาเรียน เยอะเร็วๆนะหัวสมองดีก็แค่4 วันก็รู้เรื่องฟังเรื่องคลิปผม คือท่านไม่ต้องทำอะไรนะท่านหยุด ใช่ผมขอแนะนำให้หยุดงานเลยนะ จะหยุด4 วันหรือจะหยุดอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะถ้าท่านหยุดอาทิตย์หนึ่งได้ก็อยากแนะนำให้หยุดอาทิตย์หนึ่งอ่ะ หยุดกันไปเลยอาทิตย์หนึ่งถ้าเป็นแรงงานก็ยอมสละเงิน ไปเลยเพื่อที่จะได้ทุนสำรองคนละ6 ล้าน ถึง20 ล้าน นะคิดซะว่าเป็นซื้อหวยแล้วกันลงทุนซื้อหวย ถูกก็ได้เลยไม่ถูกก็แค่เหมือนลงทุนซื้อหวย ก็ค่าแรงแค่อาทิตย์เดียวแล้วอาทิตย์หนึ่งท่าน ไปเที่ยวอ่ะ คือท่านนั่งดูผมนี่4 วันเนี่ยผมเชื่อว่าฟังเข้าใจ หรือ3 วันก็เข้าใจเหลืออีก4 วันท่านไปเที่ยวผมต้องการให้ท่านหยุดและได้ไปเที่ยว หลังจากดูงานผมแล้วอาจจะเครียด ก็ไปพักผ่อนท่องเที่ยว ถือว่าเป็นการ ลงทุนเที่ยวแล้วกัน แต่ว่า เรามาดูเราแบ่งการเที่ยวไปสักครึ่งหนึ่ง มาดูมาเรียนรู้3 วันหรือ4 วัน ที่เหลือเที่ยวพักผ่อน เพราะนั้นเงินที่ลงทุนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหายไป7 วันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นลงทุนนะถ้ามันไม่ได้6 ล้านถึง20 ล้านก็เท่ากับว่าลงทุนน่ะลงทุนเสี่ยงลงทุนซื้อหวย หวยธิปไตยเอาเงี้ยกันหวยธิปไตยถ้าถูกท่านเป็น รัฐบาลไปตลอดชีวิตโอ้โหมันคุ้มอ่ะแล้วก็ได้ทุนสำรองอีกโอ้โหมันคุ้ม มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม นะ เป็นแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ทุกคนต้องเรียนเข้าสู่โรงเรียน โสดาบันธิปไตยของแอดธรรมาธิปไตยผมเป็นโสดาบันธิปไตยแล้ว ไม่ยอมเป็นคนเดียว ต้องปลุกประชาชนทั้งประเทศทุกคนเป็นโสดาบันธิปไตย กันทั้งประเทศมันเป็นได้ไม่ได้ยาก ไม่ยากหรอกครับนะ ผมไม่ได้ท่านเป็นระดับสกทาคามีธิปไตยหรืออนาคามีธิปไตยเป็นแค่โสดาบันธิปไตยถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานเบื้องต้นใครๆก็เป็นได้ เพียงแต่ท่านไปตกใจศัพท์ที่มันว่าโสดาบันเนี่ย โอ้โหรู้สึกสูงส่งเหลือเกิน มันไม่ได้สูงขนาดนั้น มันเป็นพื้นฐานของการที่จะเข้าสู่กระแสแห่งการใช้อำนาจอธิปไตย ก็เหมือนทางด้านศาสนาก็คือผู้ที่จะเข้าสู่กระแสแห่งธรรม คุณต้องเป็นโสดาบันก่อนเบื้องต้นทีนี้ผมก็ให้หมู่บ้านเนี่ย แต่ละหมู่บ้านเนี่ยใครตื่นก่อน10 คนแรกนะ ก็ได้ไปเลยคนละ200,000 10 คนแรกนะให้ไม่ใช่5 คนแรกได้ไปเลย200,000ไอ้5 คนเนี่ย ก็ต้องไปรวมกันในตำบลนั้นนะจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ ต้องรวมกันจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนะถ้าจริงจะได้นะไม่ใช่ท่านเป็นไม่ใช่ท่านดูคลิปผมปุ๊บปัญญาเกิดปั๊บ ได้เงินปุ๊บเลยไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ท่านต้อง ลงไม้ลงมือทำเพราะว่ามันเป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจหมายว่าครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย จะ สร้างระบบระบอบการปกครองใหม่สร้างมาตรฐานใหม่วางมาตรฐาน The Super Standard Thailand ใหม่ที่เป็นมาตรฐานที่ สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา มันเป็น สิ่งล้ำค่าระบอบล้ำค่าที่ผมได้อัปเดตยกระดับแล้ว ผมได้สั่งยกเลิก หรือ บอกให้ท่านได้เลิกใช้ประชาธิปไตยปลอมที่เราใช้อยู่เนี่ย นะเลิกไปเลยนะล้มล้างมันเลยจงรังเกียจมัน ล้มล้างมันไอ้ประชาธิปไตยปลอมที่เราใช้อยู่ซึ่ง รัฐธรรมนูญ มันผลิตประชาธิปไตยปลอมอยู่เนี่ยรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยท่านยาวไว้รัฐธรรมนูญปี60เนี่ยอย่าไปให้เกียรติมันอย่าไปเชื่อถือมัน ทำลายมันด่วนประชาธิปไตยปี60นี่แหละครับนะที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะนั้นล้มล้าง การล้มล้างในที่นี้หมายถึงเป็นการอัปเดตเป็นการยกระดับเป็นการได้ของใหม่ นะ ท่านต้องเข้าใจอย่างนี้นี่คือ common sense ธรรมดาที่ทุกคนรู้ว่ามันยกระดับนี่มันพัฒนามันก้าวล้ำมันเป็นของใหม่เหมือนเวอร์ชั่นใหม่ท่านก็ต้องทิ้งเวอร์ชันเก่า จะไปใช้ใหม่เวอร์ชันเก่าท่านก็ใช้เวอร์ชันใหม่ถูกไหมมือถือท่านก็อัปเดตอยู่เรื่อยอันเดียวกันการปกครองมันก็ต้องมีการอัปเดต คุณที่ไปใช้ทำไมไอ้เวอร์ชันเก่ามันเสงเข่งกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยระบบกระบอกการปกครองบ้านเมือง ทำให้ข้าราชการมันซื้อตำแหน่งกันหมดมันเพี้ยนกันหมดทั้งประเทศแล้วคุณจะรักษามันไว้ทำไม มันคือประชาธิปไตยปลอมเพราะนั้นต้อง กำจัดมันทิ้งนะเพราะนั้นงานผมเป็นงานล้มล้างเลยใช้คำว่าล้มล้างเลยนะ ล้มล้างระบอบประชาธิปไตยปลอม ท่านต้องเข้าใจนะมันประชาธิปไตยปลอมนะไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริงนะจะมารักษาไว้ทำไมของปลอม นะเพราะนั้น การล้มล้างผมคือการอัปเดตคือการยกระดับนั่นเองคือการพัฒนาหวังว่าคงเข้าใจความหมายนะ ไม่งั้นท่านก็ไม่ก้าวหน้าพัฒนา เอาละขอเชิญทุกท่านเข้าเรียนรู้อย่าลืมทุกๆหมู่บ้าน บอกกันด่วนเลย ใครตื่นก่อนเป็นโสดาบันธิปไตย ได้200,000แล้ว5คนนั้นมาจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ ได้อยู่ในตำแหน่งไปอีก6ปี สบายเลยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งเห็นไหมไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งเลยและการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนี่แหละครับ จะไปฆ่าไอ้การเลือกตั้งระดับชาติที่เป็นอยู่ขณะนี้ที่มันกำลังเลือกตั้งกันอยู่เนี่ย เราระดับท้องถิ่นเนี่ยเราระดับหมู่บ้านเนี่ยตำบลเนี่ยเราจะฆ่ามัน ฆ่าไอ้การเมืองระดับชาติเนี่ยนะ ด้วยการรวบรวมใบแสดงเจตจำนงนะแล้วส่งไปยังขบวนกู้ชาติประตักสองขบวนกู้ชาติประตักสองก็จะนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อขบวนกู้ชาติประตักสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ประกาศเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญปี60ตกไปเลยจบไปเลย สิ้นสุดกันด้วยขบวนการนี้ด้วยขบวนการที่ประชาชนแต่ละบ้านเนี่ย เอาใบแสดงเจตจำนงส่งไปคือบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงแล้วส่ง ส่งมายังตำบลตำบลก็ส่งมายังขบวนกู้ชาติพระจักรสองขบวนกู้ชาติพระจักรสองนำล่องเรือไป100ลำเข้ากทม ตั้งขบวนที่ สนามหลวง ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยระเบิดทิ้งอะไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งที่อยู่ถนนราชดำเนินนั่นของหลอกลวงของจันไรอยู่มาตั้งนานโดนหลอกกันมาตั้งนานยังไม่รู้ตัวกัน ทุกวันนี้ยังคิดว่านี่มันของศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือของจันไรต้องไประเบิดทิ้งที่นี่ระเบิดทิ้งไม่เก็บไว้ คนที่เก็บไว้ชื่อมันก็หลอก ชื่อมันแล้ว ประเทศไทยยังไม่มีประชาธิปไตยเลยดันไปสร้างอนุสาวรีย์ให้มันก็ตายประชาธิปไตยเลยไม่เกิดไงนี่แค่นี้ก็ระยำแล้ว แค่ระยำแล้วจันไรแล้วแค่นี้ แถมเข้าไปดูใกล้ๆอ้าว ไม่เห็นมีประชาธิปไตยเลยมีแต่รูโบ เบลเลอร์เลย อ้าวมันจะมีอะไรก็มันเป็นประชาธิปไตยปลอมอ่ะ <laughs> มันก็ทำให้เห็นอยู่แล้วเนี่ยแต่พอมองแหงนไปข้างบนอ้าวนี่มัน พานใส่รัฐธรรมนูญนี่ แท้มันต้องเป็นอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญสิจึงถูกต้องเพราะนี่รัฐธรรมนูญจะชัดอยู่แล้วใช่ มันก็ใช่จริงๆด้วยรัฐธรรมนูญมันตายมา19ฉบับและฉบับ20ก็ต้องตายเช่นกันเพราะฉะนั้น ชื่อที่แท้จริงที่ถูกต้องคืออนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญนั่นเอง ถ้าคุณได้รู้ชื่อจริงๆว่าไอ้ตรงเนี้ย ถนนราชดำเนินนี่มีอนุสาวรีย์4ปีกเนี่ยที่แท้มันคืออนุสาวรีย์ของรัฐธรรมนูญแล้วท่านยังจะมีฉบับ21ไปอีกทำไมท่านยังคิดจะทำอีกเหรอ เพราะฉะนั้นฉบับ20ก็ต้อง สิ้นสุด แล้วก็ให้มันจบ เพราะขบวนกู้ชาติประจักษ์สองเป็นระเบิดทิ้ง ระเบิดมันทิ้งไม่เก็บเอาไว้เก็บไว้แต่ภาพกับประวัติที่ อันน่าขมขื่น ที่ประชาชนถูกหลอก เสียหน้ากันมาทั้งประเทศอับอายขายหน้าเหลือเกิน เพราะฉะนั้น ไประเบิดทิ้งฮะเสร็จแล้วจึงเอาเสียงของประชาชนทั้งหมดจากทุกตำบลเนี่ย ไปที่ตึกรัฐสภา ให้ตึกรัฐสภาประกาศรับทราบหมดยุคแล้วนะไม่ช้าแล้วตึกรัฐสภาเปลี่ยนระบบระบอบใหม่ นะเลิกประชาธิปไตยปลอมกันรัฐสภาก็เป็นรัฐสภาปลอมแก้ปัญหาประเทศไม่ได้มีไว้ทำไมระบบรัฐสภาเลิกหมดไม่มีเปลี่ยนเป็นระบบระบอบใหม่นั่นเอง นั่นคือขบวน กู้ชาติของพระเจ้าตากสองนั่นเองที่จะ ดำเนินการตามนี้ใครสนใจอยากจะร่วมขบวนกู้ชาติสองก็ ประกาศตัวประกาศตนมาผมก็จะไปตั้งที่ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากที่วงเวียนใหญ่ ที่กทมฝั่งธนแล้วก็เคลื่อน ออกจากตรงนั้น ไปแปดริ้วมาแล้วชนไประยอง มาที่จันทร์เพื่อจะตั้ง กองบัญชาการหรือวอลลุ่มที่จันทบุรีนะใครจะร่วมก็มาร่วมตรงนี้ ไอทีตูนวิ่งโอ้โห แจกเงินกันสะพัดทั้งประเทศเลยหรือใครว่าคำโขงก็โอ้โหสนับสนุนกันเต็มที่ขอให้สนับสนุนอันนี้บ้างครับ อันเนี้ยนะ ขบวนกู้ชาติประตักสองนี่ก็จะทำเหมือนกัน สนใจก็เข้าร่วมนะครับ เอาละผมแอดธรรมพิไตย แจ้งให้ทราบว่ามีจัดขบวนแบบนี้ ท่านใดสนใจก็แสดงตัวแสดงตนแล้วก็สนับสนุนด้วยเพราะว่าที่นี่ มายกระดับท่านยกระดับประเทศ ก็ควรจะสนับสนุนเหมือนกับ ตูนเหมือนกับ ใครอะที่ว่ายน้ำข้ามโขงหรือใครก็ได้ที่ เพราะนี่คือสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องกระทำร่วมกัน ผมแอดธรรมใจยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ